สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วอยู่กับ 95 เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม วันนี้จะมีพี่ใหญ่ด้วย เกี่ยวข้างกันนะครับผมว่า มีข้างกันอยู่หนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด นี่เขาว่าจะมี หนูนา รอจับหนูนากันครับ DC 95 พันปี57ครับ ดินแถวนี้ก็ ดินโคลนเยอะครับวิ่งยากนิดหน่อย หนูนาก็อย่า ติดลมนะ รอวิ่งจับหนูครับผม ส่วนอีกหนึ่งแปลงจะเป็น 4210 ก็ไม่ใหญ่มาก อันนี้เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ก็เกี่ยวข้าว หมดนะ สะอาดด้วย ครับผม 4210ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ทางก็จอดตรงนี้ ข้างล่างก็เป็นตะแกรง อันใหญ่อยู่นะ ส่วนเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราก็จะเป็นตัว DC 95 พันตัวนี้ ก็วันนี้ก็จะหมดงานแล้ว นี่เจอแล้วเจอแล้ว ไหนวะไหนวะ ส่วนวิ่งไล่หนูครับ ตัวไหนตัวไหน ตัวแน่ตัวแน่ เอ้ยตกใจหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอีกไหม เพราะว่าที่นี่เขาว่าหนูเยอะเจ้าของนาบอกว่าหนูเยอะ นะครับ เอ้ย ก็เกี่ยวอยู่ที่ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่นี่ก็งานจะหมดแล้ว ของสุดท้ายครับลุ้นว่ามีอีกไหมเผื่อมันมีคู่เผื่อมันมีคู่ นี่รุ่นนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับผมเพราะว่าปีนี้เตรียมตัวไม่ทัน ก็เดิมๆทุกอย่างครับ อาจมีการซ่อมบำรุงบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของ รถเกี่ยวนวดข้าวครับผม มาอีกแล้วครับมีอีกแล้วตัวนึง <laughs> ว่าจะกลับเอาไปที่บ้านเลย ไม่เอาชีวิตมันตอนนี้ รอดูครับรอดู ของสุดท้ายเราจะมีไหมเนาะ เรียบร้อยครับผมภารกิจ เกี่ยวแปลงนี้4 ไร่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอข้าวไปเทกันครับ ได้ตัวเดียว เดี๋ยวนะครับ เอาข้าวมาเทแล้วนะ ก็แปลงนี้4 ไร่ได้เต็มคันรถพอดี